ตามขึ้นหัวหูว่าแม่
ว่าแม่
เอาไปเอามาบอกนั่นเลยเงากว่าหมู่
นั่น
แม่นบ่
อืม
แม่เงาสันหลังเต็มกว่าหมู่อีก
อืมนั่น
บอกเอาแต่ที่แรกที่แรกก่อน
ที่แรกอยู่ไสนี่
บ่บอกกับพี่เอนั่นแหมที่ย่างหนีแหม
เออ
ไปมึงแล้วเพิ่นสิว่าถึงรถมันน้อยให้ได้บ่นี่
เพิ่นเพิ่นทำมันทั้งรถวันพอ
เออสองมึงทั้งรถบ่ลงรถมาใส่กันแล้วมันยาวกว่าหมู่
ไอ้คุ้มนี่แหละก็หน่อยๆเท่านั้น มันกินข้าวฝักมันก็บ่มีหลายมาสิมันอ้วนแน่อยู่ดอกแต่มันน้อยไง
แม่นครับ
มันผมแม่ ง่วงไง
นี่ถ้าเปรียบกันแล้วตัวตัวนี้กับตัวทั้งรถก็บ่ได้ต่างกันนี่
บ่ต่างกันเลย
เออมันบ่ต่างกัน
เออบ่ต่างกันเลยว่านั่นนี่บ่ดิเนี่ยบ่ตอนนั้น
แม่นอันนี้ได้ความสดซื่อๆนี่
เออมันอะไรเพิ่มสดซื่อ เนี่ยมันสูสีกันเหรอ มันถามมันว่า มันถามมันเยอะกัน
บ่มันสิได้ไปปั่นพูดอยู่บ้านเด้
ปันโลดอ่ะสี่พันหนึ่ง แล้วก็ห้าพันไปโลดอ่ะ
ได้ได้หลายเติบอยู่เนาะสิเนาะ
เออห้าพันมันก็พูดพันเนี่ยหาของมันแม่พูดรุ่นอะไร นี่ขาหลังมันมึงแน่น่ะ